กลับมาติดตามข่าวในช่วงสุดท้ายของรายการอีสานวันนี้ค่ะบรรยากาศมื้อแรกของการรับสมัครเลือกตั้งนายกอบจ.ชัยภูมิผู้สมัครแต่ละคนค่ะขนกองเชียร์มาแบบสุดคึกคัก
ครับ
ก่อนสิจัดให้มีการเลือกตั้งซ่อมนะคะชิงตำแหน่งนายกอบจ.ชัยภูมิในวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมนี้ค่ะ เมื่อวันที่แปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเมื่อวานนี้นะคะอยู่ที่อาคารองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิกกต.จังหวัดชัยภูมิค่ะได้จัดสถานที่รับสมัครนายกอบจ.ชัยภูมิทดแทนนายกอบจ.เก่าที่ลาออกก่อนครบวาระบรรยากาศของการยื่นใบสมัครมือแรกค่ะก็เป็นไปอย่างคึกคักท่ามกลางกองเชียร์ของผู้สมัครแต่ละคนนะคะคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้า
ครับ
ต่างฝ่ายต่างมีกองเชียร์มามอบดอกไม้ให้กำลังใจกันนะคะผู้ที่สมัครก็เดินทางมารอยื่นใบสมัครพร้อมกันตั้งแต่ก่อนเวลา แปดโมงครึ่งค่ะรวมทั้งเบิดสามคนเลยมีการจับฉลากโดยเบอร์เบอร์หนึ่งนะคะได้แก่นางสาวสุริวัฒน์นาคาสายอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นภรรยาสสในพรรคภูมิใจไทยมีตำแหน่งนะคะเคยเป็นที่ปรึกษาของนายอนุทินชาญวิรกูลก่อนที่สิลงสมัครชิงตำแหน่งนายกอบจ.ชัยภูมิในเทื่อนี้ค่ะ
ครับ ส่วนผู้ที่จับสลากได้เบอร์สองครับ คือนางสาวจารุวรรณจังหวะ อันนี้อายุ สี่สิบเอ็ด ปีครับ เป็นพี่สาวของสสพรรคพลังประชารัฐนะครับ ส่วนคนที่ได้เบอร์สามก็คือนายอารามโลวีละอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีครับ อันนี้เป็นอดีตนายกอบจ.ชัยภูมินี่แหละครับ ที่ลาออกก่อนครบวาระในเทื่อนี้ครับ ซึ่งนายอารามโลวิลานี่เป็นอดีตสสหลายสมัยครับ เคยเป็นรัฐมนตรีซอยวาการกระทรวงคมนาคมในรัฐบาลพลเอกชวลิตยงใจยศเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับ นอกจากนี้ครับก็ยังมีผู้สมัครอิสระเดินทางมาหลังเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที อันนี้ก็เลยได้เบอร์สี่ไปครับ ก็คือว่าที่ร้อยตรีพสิทธิ์คำชัยอายุ ห้าสิบหก ปี อาชีพทนายความครับ แล้วก็ในมือแรกนี่ครับ มีผู้มายื่นใบสมัครนี่สี่คนครับ จากนั้นผู้สมัครแต่ละคนก็ได้เดินทางไปสักการะเจ้าพ่อพญาแล แล้วก็เริ่มเดินทางออกหาเสียงตามถนนเมืองชัยภูมิทันทีครับ สำหรับการเลือกตั้งซ่อมในเทื่อนี้ครับ ทางกกต.ชัยภูมิก็ได้เตรียมกำลังเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้ง ในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บอกว่าเตรียมเจ้าหน้าที่ไว้นี่ หมื่นเจ็ดพัน คนครับ ในลอย
ค่ะ
เออ บ่แม่นลอยตัวละ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด หน่วยเลือกตั้งทั่วจังหวัดชัยภูมิครับ โดยผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเทื่อนี้นี่บ่น้อยกว่า เก้าแสน คนครับ
ค่ะอันนี้ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมินะคะสิบเอ็ดสิงหาคมนี้สิมีการเลือกนายกอบจ.ค่ะ
อืม ครับ ครับผม